สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ 20 มกราคมนะฮะ วันนี้วันสำคัญนะครับ โดนัลด์ทรัมป์นะครับ ก็จะสาบานตนนะฮะ ขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนล่าสุดนะครับ ชาว Bitcoiners หรือว่าคริปโตทั้งหลาย Cryptonian ทั้งหลายเนี่ยนะฮะ น่าจะจับตาดูเหตุการณ์นี้อยู่ ยังไง เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตผมจะเอามา เล่าให้ฟังนะฮะ แต่ว่าวันนี้ เราพูดถึงเรื่องราวของ Coinbase กันก่อนนะครับเรื่องของคลังสำรอง Bitcoin นะครับ ขอบคุณแหล่งข่าวของ สยามบล็อกเชน .com ด้วยนะครับ ก็ใครที่ติดตามเรื่องของข่าวคราวเกี่ยวกับ cryptocurrency ต้องแนะนำนะฮะสยามบล็อกเชนนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ CEO ของ Coinbase ครับออกมาเรียกร้องให้ประเทศต่างๆครับเก็บ Bitcoin เข้าคลังสำรองครับผม ไบรอัน อาร์มสตรองครับ CEO ของ Coinbase ครับเว็บเทรดคริปโตยักษ์ใหญ่ในอเมริกานะครับก็ได้ออกมาสนับสนุนครับให้ผู้นำระดับโลกของหลายๆประเทศครับจัดทำกองทุนสำรอง Bitcoin ครับ ก็ใน blog post นะฮะเมื่อ 17 มกราคมเกี่ยวกับเสรีภาพทางเศรษฐกิจนะครับ อาร์มสตรองกล่าวว่าคริปโตเนี่ยจะเป็นระบบทุนนิยมบทใหม่บทถัดไปครับโดยเขานะฮะเสนอข้อแนะนำให้แก่ผู้ที่มีเอี่ยวในการวางนโยบายเพื่อรวมสินทรัพย์ดิจิทัลครับเข้ากับเศรษฐกิจของพวกเขาในปี 2025 แนวคิดของ CEO ของ Coinbase ครับประกอบไปด้วยกฎหมายที่เป็นมิตรกับคริปโตนะครับประสิทธิภาพของรัฐบาลเขตเศรษฐกิจพิเศษแล้วก็การจัดตั้งกองทุนสำรองบิตคอยน์ครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากภาวะเงินเฟ้อครับ การแข่งขันชิงความยิ่งใหญ่ระดับโลกครั้งต่อไปจะมาในรูปแบบของ เศรษฐกิจดิจิทัลครับไม่ใช่อวกาศนะครับอาร์มสตรองก็คาดการณ์นะว่าบิตคอยน์อาจจะเป็นรากฐานของเศรษฐกิจโลกเช่นเดียวกับทองคำครับ แล้วก็จะกลายเป็นศูนย์กลางของความมั่นคงของชาติในโลกที่การถือครองบิตคอยน์สามารถเปลี่ยนความสมดุลของอำนาจระหว่างชาติได้ Coinbase ครับกระชับความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับฝ่ายนิติบัญญัติของสหรัฐอเมริกานะครับในช่วงรอบการเลือกตั้งปี 2024 โดยบริจาคเงินมากกว่า 45 ล้านดอลลาร์ครับให้กับคณะกรรมการดำเนินการทางการเมืองของ Fair Shake แล้วก็บริจาค 1 ล้านดอลลาร์ครับให้กับกองทุนเข้ารับตำแหน่งของ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับ มีรายงานว่าอาร์มสตรองครับได้เข้าพบทรัมป์ในเดือนพฤศจิกายนนะฮะเพื่อหารือเกี่ยวกับการแต่งตั้งบุคลากรโดยได้ให้คำแนะนำว่าเว็บเทรดคริปโตอาจมีอิทธิพลอย่างมากครับต่อนโยบายของสหรัฐเอง คาร่า คาลเวิร์ดครับ รองประธานฝ่ายนโยบายสหรัฐครับของ Coinbase บอกกับ Cointelegraph นะครับว่า Coinbase เนี่ยกระตือรือร้นครับที่จะทำงาน กับฝ่ายบริหารของทรัมป์ที่เข้ามาใหม่แต่ไม่ได้กล่าวถึงแผนการจัดทำกองทุนสำรองบิตคอยน์ของประเทศอย่างเฉพาะเจาะจงนะครับ มีรายงานว่าโดนัลด์ทรัมป์ครับได้เสนอแนวคิดในการทำให้คริปโตนั้นเป็น วาระสำคัญระดับชาติในปี 2025 ครับ โดยมีแผนการจัดทำกองทุนสำรองบิตคอยน์ซึ่งเป็นหนึ่งในการรณรงค์ของเขาครับที่ให้คำมั่นสัญญากับอุตสาหกรรมนี้ไว้นะครับ ก็จะเกิดอะไรขึ้นจากนี้หลังจากที่ทรัมป์รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการแล้ว เราคงต้องมาจับตาดูแล้วก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ โลกจะเปลี่ยนแปลงเยอะแค่ไหนในปี 2025 เรามีส่วนกับมันอย่างแน่นอน เพราะว่ามันจะมากระทบพวกเราครับ ทั้งโดยทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะครับ ฉะนั้นเตรียมตัวเตรียมใจนะตั้งสติกันให้ดีนะเตรียมเงินในกระเป๋าให้ดี วางแผนทำอะไรก็ตาม อย่าประมาทเกินไป อย่าคิดว่าทุกอย่างมันจะง่ายเหมือนเดิมนะครับ ยุคนี้เป็นยุคของ disruption อย่างแท้จริง นะได้เรื่องทุกๆเรื่องรอบตัวเลย เทคโนโลยีเอ่ยอะไรเอ่ย โดน disrupt กันหมด นะครับ ฉะนั้นก็อย่านิ่งนอนใจนะ คนทุกรุ่นทุกวัยนะครับ ไม่ใช่แค่เด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นเก่าต้องปรับตัวกันหมดแหละครับนะครับ ก็ฝากติดตามข่าวคราวเกี่ยวกับ Bitcoin ด้วยนะครับ เราจะเกาะติดสถานการณ์ของโดนัลด์ทรัมป์ไว้เลยนะครับฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยบ้าไกลสุดเรื่องของ Bitcoin ครับ เจอทุกวัน 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ ที่ ช่อง YouTube แล้วก็ Rumble นะฮะช่อง THAITOWN channel ครับ คอนเทนต์ดีๆของคนไทยทั่วโลก เพราะทุกที่มีคนไทยครับ แล้วก็ผมแชร์คลิปนี้นะฮะไปที่ Facebook Fanpage zacknowbody ด้วย ยังไงก็เข้าไปดูกันได้นะครับผม คุณสามารถ Subscribe Follow กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เติมกำลังใจกันผ่านทางทุกช่องทางที่ทำได้นะครับ รวมถึงทั้ง True Money พร้อมเพย์แล้วก็ Bitcoin Lightning Network ด้วย ส่วนใครอยากเทรด Bitcoin อยากซื้อ Bitcoin อยาก เทรดคริปโตตัวไหนก็ตาม ผมแนะนำให้ใช้ Bybit นะฮะสแกนได้เลยที่ QR code ตรงมุมหน้าจอหรือว่าที่ ลิงก์ใต้คลิปนี้ลองเลื่อนลงไปดูกันแล้วกันนะครับ อยู่ใน description วันนี้ BitcoinCrazy ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ